เอ้ย คักแฮง มื้อใดก็มีแต่เมา มีแต่เมา ให้ตั้งร้านน่ะตั้งได้เคิ่งหนึ่งก็มาเป๊กเทื่อหนึ่ง ยามใดสิแล้วให้ตั้งร้านนั่น กินลงไปหลายหลายเหล้านั่น คิดถึงยามเป็นเด็กน้อยแหน่ พ่อแม่เลาเอาอิหยังป้อน แต่น้อยน้อยเลาเอาซีรีแลค หาแต่แนวดีดีให้ลูกกิน อยากให้ลูกใหญ่แข็งแรง สุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์ บัดใหญ่ขึ้นมานั่นนะ คิดหาแต่แนวซั่วซั่ว แล้วก็สูบยา ได้กินเหล้า แล้วก็เอาอันนั้นอันนี้ ทั่งเข้าไปในรูดังนั่น เอ้ย รู้เบิดซุอย่าง ใหญ่ขึ้นมานั่นแนวซั่วซั่วนั่นรู้เบิดซุอย่าง คิดแหน่ติล่ะ แนวดีดีนั่นคือพ่อคือแม่หาให้กินนั่นกินลงไป อย่าสิหาแต่แนวซั่วซั่วใส่เจ้าของหลาย ไปหยังนั่น
ไปหานม
เฮ้ย คันบ่จ่มให้ก็เลยสิบ่หานมมากินเนาะ ลบมาหยังบาดนี่ แต่ว่าไปเอานม
นมเบิด
เบิดเลยเฮ็ดหยังบาดนี่ ลบมากินคือเก่า
กินตัวเนาะ
ตื่นขึ้นมาเป็นมื้อน่ะสิแตกลงไปเหล้าน่ะสิแตกลงไป
โอ้
โอ้ย กินหลายๆเอาอีกอยู่บ่ สิซื้อมาให้อีก ฟ้าวกินฟ้าวตายสิเอาผัวใหม่หั่น
โอ้
กินหลายๆติล่ะ แนวบ่ดีหั่นกินลงไปหลายๆ เอาถิ่มเฮ็ดหยังบ่เสียดายมันบ่ จั่งหนึ่งคือว่าเมียตายไม่เสียดายถ้าเหล้าหกอยู่ อย่าสิมาเหลืองตาแม่แม่ไทยอยู่นี่ ไปไปตั้งร้านให้มันแล้วพู้น หม้องสิได้กินได้อยาก โอ้ย
กินน้ำ
ซั่วแต่ดอกแนวบ่ให้เฮ็ดน่ะซั่วแต่ดอก
กินน้ำโคกก็ได้ เศร้ากินแล้ว
เฮ้ย เกิดเป็นมื้อมีแต่ให้จ่ม ปานนั้นว่าแต่เมียจ่มเมียจ่ม